หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอผลนะครับ โชคดีทุกคนนะพี่น้อง
สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับผมครับ ช่องอิสานบ้านนายเพชรครับ ครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาลงหนองจับปลาการกุศลครับ อยู่ที่หนองบ้านโนนศิลาเนาะครับ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้ครับ บัตรราคา 120 บาทครับ ทุกที่นั่งครับ 120 บาทครับ ไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลยครับ ไปครับ
โอ้ย โอ้ย โดดออกจ้อย โดดในด่าง <laughs> โอ้ย เสียดายเนาะ ปลา ปลาน้อย โอ้ย เอ้า เหลืออยู่ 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 โอ้ย
ครับทุกท่านครับ ผมก็ขอฝากให้ทุกท่านกดติดตามเนาะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วก็กดแชร์เนาะครับ ใต้คลิปนี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
บาทแรกยังบ่ได้ตัดอยู่ดังนี่ <laughs> ปลามันยังอยู่อันนั้นอยู่เพราะจังไหน ปลา มาคือเก่าหั้นแหล้ว ปลา ปลา โอ้โหย โอ้โหย ปลา ด่างใหญ่ๆ นี่ ปลา ปลา พี่น้องเอ้ย ปลา พิลึกพิลั่นครับ หลายคักหลายแน่ พุ้นน่ะ โอ้ย ดอนเลิกนี่เนาะ พุ้นน่ะ ปลา
สมใหญ่
ปลา
สมใหญ่ดอกเนี่ย แล้วท่านเด็กโตอยู่ นี่ สมใหญ่ สมใหญ่
โอ้ย ฮ้อนเลย นั่งจักบาทกันเว้ย
งมบ่ยัง
ฮะ
งมบ่
บ่งม
นี่มามันงม
มันฮ้อน ฮ้อนในลงน้ำ
เอายังบ่เบิดอยู่ครับ ด่างใหญ่นี่ บาทแรก พอเลยบาทแรก พุ้นน่ะ อู้ ยังเอาบ่เบิดอยู่ ปลานาง โอ้ย คุกนี่มันก็หลายคักโพด
เอ้ย เอ้ย หมู่ยกไปหาเที่ยวดอก สะดุ้งใหญ่บ่ทันได้ว่าสิใกล้แล้วอยู่ บาทละ 20 บ่ บาทละ 20
อื้อหือ
20 ก็บ่ให้นะพี่
บ่ได้เอามา ไม่หยัง นี่ก็ เอ้า บ่ได้ตักปลามาหวะ
มาติดของกันละ อันคือว่ามันบ่ติดของบ่ได้มา
ออกบ่ ปลาขาวออกไปแล้ว
เจ้ายายโสเจ้า เจ้า เจ้า
เขาเจ้าบ่ลง
ไปว่ามีลงไปดูไปตากอยู่
โอ้ย
หมอได้หมกนึง ตักเอารถที่เฮียนเอาบ่มีดอก
บาทเดียวเต็มเข่งเลย
แหบ่
นั่นนะ บาทสะดุ้งเพิ่นเนี่ย
เดียวแหบ่เต็มเข่งอยู่
แหโตนึง เต็มเข่ง โอ้ พุ่นน่ะ
โอ้ย ลุ้นกระดุ้งใหญ่ครับ ถืกคือเก่า ปลา
เออ หยุดแล้ว
โอ้ย พิลึกพิลั่น
เอ้า น้องสาก็ต้องมาเหลืองเลยกันเลย น้องสาก็ต้องมาเหลืองเลย เอาอยู่ในหั่นล่ะ เพราะว่าปลาอยู่ในหั่นเด้ ปลาอยู่ในหั่นเด้ เอาอยู่ในหั่นล่ะ
อื้อหือ ดอนกลางครับ ดอนกลาง ดอนกลางครับ พิลึกพิลั่น สิถิ่มกับปานนี้ โอ้ อื้อหือ
ย่องกันยกตายก็มองเด้อ
เด้ เด้ เข้าแล้วครับ โอ้ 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 เรียบร้อย เสร็จแล้ว โอ้ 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 ปลาขาว อยู่ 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 โอ้ย เสร็จแล้ว โอ้ ตัวใหญ่แท้ โอ้ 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 หลุดออกซะเนาะ เรียบร้อย ปลาไหม เอ้า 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 อื้อหือ ดอนพุ้น อื้อหือ อื้อหือ
ของข่อยสี่ด่างนี่ ห้าด่าง สี่ด่าง
ด่างกลางครับพี่น้อง โอ้ย มันขนาด อื้อหือ
นี่ยังไงตายน้ำตื้นเลย โอ้ ปลาค่าว ข้าวปลาค่าวน้ำตื้น มันยังหาไว้
โอ้ ละหมานขนาดเลย ถืกอีกแล้ว
หมวกเจ้าผู้ใดใส่ปลิวไปพุ้นล่ะ
โอ้ย แต่ละบาดนี่ ปลา 2 เซนพุ้นน่ะ อู้ ขาดไปแล้วบ่เทิงๆ พุ้น โอ้ย พุ้นครับ อยู่ฝั่งพุ้น โอ้
แม่ขี้อ่อนเด้ แต่ว่าก็ยกบ่ได้ดอก กระติกข่อยเพิ่นไปทางใด เอากระติกขี้เฮาไปทางใด เขาก็ไว้รถตั๊ว มันก็บ่เห็นหั่น
เข้าอีกแล้วปลาขาว โอ้ย
ปลาขนาด 2 เซนก็ยังเอาทัน กะทัน เอาบ่ทัน กะบ่ทัน
อื้อหือ
นี่ มันเอาลงไปว่ามันจะเป็นพัน เอาสะดุ้งด่างนั่น เสียงคือบ่ยกบาดนี้ ยกใส่สะดุ้งด่างนั่น เพิ่นบ่ยกนั่นน่ะ เราเบิ่งอีหยังนั่น
ถืกซุบาดกระดุ้งด่างนะ
วันหา เอาปลาขาวหน่อย
โอ้
ปลาตองว่ะ
ยก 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 ไปเตะปาน
ถ่ายใกล้ๆ เด้อ แม่น ผู้ใดก็ได้หลาย หมุน หมุน
ผู้ใดก็ได้หลาย
หมุนลูกหมุน ถ่าย ถ่าย
ปลานี่งามบ่นี่
ปลานาง
งามอีหลีวะ
เออ นั่นๆ เดียว
ซ้ำกันบ่จ้า
ทุกอย่างมาก
ก็เพิ่น
เรียก เรียก เออ นั่นล่ะ
ครับทุกท่านครับ ช่องอีสานบ้านนายเพชรครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ มื้อนี้ไปแล้วครับ